ส่วนที่จังหวัดยะลานะคะ องค์การบริหารส่วนตำบลตาเซะค่ะมีการจัดงานนะคะ เป็นงานเมาลิดสัมพันธ์รำลึกศาสดานบีมูฮัมหมัด สร้างความสามัคคีปรองดองในชุมชนค่ะ นายระเด่นสมาแอค่ะ รองนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดยะลาร่วมกันกับนายตวนฮามิปาเซค่ะ นายกองค์การบริหารส่วนตำบลตาเซะ ซึ่งเป็นประธานในการเปิดโครงการเมาลิดสัมพันธ์ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เพื่อที่จะให้เยาวชน ผู้นำศาสนา ผู้นำสตรีและประชาชนค่ะรำลึกถึงประวัติความเป็นมาและความสำคัญของงานเมาลิดส่งเสริมให้เยาวชน ผู้นำศาสนา ผู้นำสตรีและประชาชนรำลึกถึงพระเกียรติคุณแล้วก็กิจประวัติของท่านศาสดานบีมูฮัมหมัดนะคะ แล้วก็ที่ท่านได้เป็นแบบอย่างในการดำเนินชีวิตประจำวันให้ปฏิบัติในทิศทางเดียวกันค่ะ ลดความขัดแย้งทางหลักการปฏิบัติด้านศาสนาวัฒนธรรม ส่งเสริมการทำงานแบบบูรณาการสร้างความรักความสามัคคีปรองดองของภาคส่วนต่างๆในพื้นที่นะคะ ให้มีส่วนร่วมในการทำกิจกรรมร่วมกันอย่างมีความสุข ตลอดจนยังคงไว้ซึ่งประเพณีและวัฒนธรรมที่ดีงามของสังคมที่มีการสืบทอดต่อกันมาเป็นระยะเวลายาวนานค่ะ
สำหรับภายในงานมีการประกวดการอาซานชาย ประกวดการอ่านอัลกุรอาน สุเราะห์วัดดูฮา การแสดงศิลปะการอ่านบันซันยี การประกวดการร้องอานาซีดชาย ประกวดร้องอานาซีดหญิง ประกวดการอ่านสาเราะสายเยาะหญิง เรื่องประวัติท่านศาสดานบีมูฮัมหมัด การบรรยายธรรมในหัวข้อวิถีอิสลามตามแบบฉบับท่านรอซูล ซึ่งมีประชาชนพ่อแม่ผู้ปกครอง รวมถึงน้องๆนักเรียนโรงเรียนตาดีกาในตำบลตาเซะเข้าร่วมงานกันเป็นจำนวนมากครับ